CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
ครับพีที eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำสิบแผนที่มีตำแหน่ง AMF หนึ่ง ตัวไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมีคนขอเข้ามาครับคลิปนี้ AMF หนึ่ง ตัวไม่ได้ทำนานแล้วนะครับ และคุณสอบถามเข้ามาจารย์ต้องจัดให้ครับคลิปนี้ขอสักหนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับไปดู AMF หนึ่ง ตัวสัปดาห์นี้มีทีมไหนกันบ้างที่แรกว่าจะไม่ทำแล้วหลายคนขอเข้ามาจารย์ต้องจัดให้นะครับไปดูแผน meta เลยจะเน้นแผนที่หลายคนชอบใช้นะครับพี่น้อง Quick Counter ตัวนี้ครับหลายแผนหนึ่งเก้าเก้าไปที่สโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป แล้วก็ตามหาลีกสวิตครับ เลื่อนหาครับสโมสรนี้เลยลาแผนหนึ่งเก้าเก้ากดดันไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่สามหนึ่งสองครับงับการลูกหนึ่งตัวครับแบบนี้ก็ meta เลยเทคนิคหลักก็ Quick Counter ลาแผนหนึ่งเก้าเก้าครับพี่น้อง ไปดูตรงนี้กันบ้างครับหลังห้าหน้าคู่นะครับการลูกหนึ่งตัวตัวนี้ position เกมครับลาแผนหนึ่งหกเจ็ดก็ไปที่สโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ ทีนี้เลือกที่ทวีปยุโรป ตามหาลีกเบลเยียมครับ ก็เลือกที่สโมสรที่เจ็ดลาแผนหนึ่งหกเจ็ดกดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป จะเป็น formation ห้าสองหนึ่งสองครับ นะครับการลุกหนึ่งตัวนะครับพี่น้องเทคนิคหลักโก position เกม ลาแผนหนึ่งหกเจ็ดครับ โอเคครับไปดูตัวนี้ครับพี่น้องเป็นหลังสามกลางรับหนึ่งนี่แผนลักษณะนี้หลังสามชอบใช้นะครับหลังบอลแล้วก็หลังบอลเคาน์เตอร์ลาแผนสอง หนึ่ง ยี่สิบก็ไปที่สโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับสองตัวแรกครับดูที่ทวีปเซาท์อเมริกาตามหาลีกโคลัมเบีย ข้างล่างสุดครับสโมสรสุดท้ายและแผนสอง หนึ่ง ยี่สิบกดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation อ่าสามสองสามสองนะครับ การลุกหนึ่งครับหน้าคู่พี่น้องทิกติลักก็ลงบอลจ้าๆและแผนสอง หนึ่ง ยี่สิบครับ ไปดูสี่ สอง หนึ่ง สามกันบ้างตัวนี้ก็ เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ผมได้แนะนำแนวทางการจัดทีมไปแล้วเทคนิคหลักก็ลงบอลเคาน์เตอร์จ้าๆและแผนหนึ่งสิบหก หนึ่งไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่ตัวนี้นะครับเบทีมครับ นี่เลือกที่ทีวียุโรปครับตามหา other แล้วก็เลือกที่สโมสรดอร์ทมุนด์หลักแผนหนึ่งสองหนึ่งกดดันไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่ สอง หนึ่ง สามครับการรุกหนึ่งตัวพี่น้องเทคนิคหลักก็ long ball counter หลักแผนหนึ่งสองหนึ่ง สโมสรดอร์ทมุนด์ครับ ไปดูตัวนี้ครับ การรุกหนึ่งตัวนะครับเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม เทคนิคหลักก็ quick counter แล้วก็ long ball หลักแผนหนึ่ง สี่ อ่า หนึ่ง สี่ สี่ครับก็ไปที่สโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกเลือกที่ทวีปยุโรปตามหาลีกอังกฤษครับ ก็เลื่อนหาครับสโมสรเบรนท์ฟอร์ดครับหลักแผนหนึ่งสี่สิบอ่าหนึ่งสี่สิบสี่ครับกดดันไปขอไปด้วยโอเคครับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับการรุกหนึ่งตัวพี่น้องโอเคเทคนิคหลักก็ quick counter แล้วก็ long ball หลักแผนหนึ่ง สี่สิบสี่ครับไปดูสี่ สอง หนึ่ง สามปีกทางกันบ้างพี่น้องตัวนี้ quick counter หลักแผนหนึ่ง ห้า ยี่สิบเอ็ดก็ไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ แล้วก็เลือกที่ทวีปยุโรปตามหาครับ ลีกอังกฤษครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับพี่น้อง สโมสรคาร์ดิฟหลาดแผนหนึ่ง ห้า ยี่สิบเอ็ดกดดันไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation นี้นะครับ สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับกลางรุกหนึ่งตัวตามที่เราขอมา quick counter จะจ๋า หลาดแผนหนึ่ง ห้า ยี่สิบเอ็ดครับพี่น้อง ไปดู สี่ สอง หนึ่ง สาม กลางหุบปีกหุบนะครับกลางรุกหนึ่งตัวตามที่เราขอมา quick counter จะจ๋าหลาดแผนสี่ เจ็ดสิบเอ็ดก็ไปที่สโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ ตามหาครับเอเชียโอเชียเนียแล้วก็เลือกที่เนชั่นแนลครับ ก็เลือกที่สโมทีมชาตินะครับอัฟกานิสถานลาแผนสี่ เจ็ดสิบเอ็ด กดดันไป back กลับ ผมไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับกลางรุกหนึ่งตัวพี่น้อง quick counter นะครับลาแผนสี่ เจ็ดสิบเอ็ดทีมชาติอัฟกานิสถานครับ ไปดูหลังสามหน้าคู่กลางรับสองตัวแล้วก็กลางรุกหนึ่งนะครับตัวนี้ long ball counter จ๋าๆเลยแหละแผนหนึ่ง สิบสี่ สิบสองก็ไปที่สโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ ตามหาครับตรงนี้เลยนะครับพี่น้องทวีปยุโรปแล้วก็เลือกที่ลีกตุรกี เลื่อนหานะครับ สโมสรที่สิบสองหลักแผนหนึ่ง สิบสี่ สิบสองกดดันไป back กลับ ดูการเยือนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สาม สอง สาม สอง การรุกหนึ่งตัวพี่น้อง long ball counter จ๋าๆหลักแผนหนึ่ง สิบสี่ สิบสองครับ ไปดูที่นี้ครับ สี่ สอง หนึ่ง สาม long ball counter นะครับกลางรุกหนึ่งตัวตัวนี้ long ball counter แล้วก็จะเป็นการรับหนึ่ง center field หนึ่งนะครับ หลักแผนสอง ห้า ยี่สิบสองก็ไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ แล้วก็เลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาตามหาลีกอาร์เจนตินา เลื่อนหาสโมสรที่ ยี่สิบสอง ครับ รหัสแผน สองห้า ยี่สิบสอง กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่สองหนึ่งสาม การลงหนึ่งตัวพี่น้อง long ball counter จะจ้ารหัสแผน สองห้า ยี่สิบสอง ครับ ไปดูนี้ครับน่าจะ meta สุดแล้วสำหรับ สี่สองหนึ่งสาม ครับ ตัวนี้ long ball แล้วก็ long ball counter รหัสแผน สี่เจ็ด ยี่สิบเก้า ที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ตามหาเอเชียโอเชียเนียตามหาตรงนี้นะครับ ในเอชั่นแนลครับแล้วก็เลื่อนหาครับ ทีมชาตินี้ครับฮ่องกงรหัสแผน สี่เจ็ด ยี่สิบเก้า กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่สองหนึ่งสาม การลงหนึ่งตัวนะครับพี่น้องติดหลักก็ long ball แล้วก็ long ball counter และแผน สี่เจ็ด ยี่สิบเก้า ทีมชาติฮ่องกงนะครับ ไปดู สี่สองหนึ่งสาม ที่การรับหนึ่ง stay field หนึ่งแล้วก็ AMF หนึ่งตัว long ball แล้วก็ quick counter ครับหลักแผน สี่หก ยี่สิบสองไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ตามหาครับเอเชียโอเชียเนียแล้วก็เลือกที่ เอฟ ซีแชมเปี้ยนลีกทู ก็เลื่อนหาครับ สโมสรนี้เลยรหัสแผน สี่หก ยี่สิบสอง กดดันไปแบกกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป จะเป็น formation สี่สองสามหนึ่งนะครับการลุกหนึ่งตัวการรับหนึ่ง stay field หนึ่งนะครับ แท็กติกหลักก็ long ball แล้วก็ quick counter รหัสแผน สี่หก ยี่สิบสอง ครับไปดูหลังสามการลุกหนึ่งกันบ้างปีกสูงสองข้าง possession เกมแล้วก็เอาไว้รหัสแผนหนึ่ง สิบเอ็ด สิบเก้าก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ แล้วก็ตามหาครับทวีปยุโรปแล้วก็เลือกที่ซิลิเบกทีข้างล่างสุดสโมสรที่ สิบเก้า รหัสแผนหนึ่ง สิบเอ็ด สิบเก้า กดดันไปแบกกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สามสามหนึ่งสาม การลุกหนึ่งตัวนะครับพี่น้องจัดไปนะครับเช่นเกมรหัสแผนหนึ่ง สิบเอ็ด สิบเก้าครับไปดูหลังสามอีกตัวหนึ่งนะครับการแน่นๆการรับสองตัว ตัวนี้ possession เกมแล้วก็เอาไว้รหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ดไปที่สโมสรไปทีมสติง ไปที่เวทีมครับ ตามหานะครับพี่น้อง อ๋อตรงนี้เลยนะครับทวีปยุโรปแล้วก็ตามหาอ๋อลีกอิตาลีครับแล้วก็เลื่อนหาครับสโมสรที่เจ็ดนะครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ดกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สามสาม สามหนึ่งนะครับตัวนี้ possession เกมแล้วก็เอาไว้นะครับพี่น้อง โอเคนะครับจัดไปครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ดครับโอเคครับไปดูตรงนี้ครับแผน meta กลางลุกหนึ่งหน้าคู่นะครับเอาไว้แล้วก็ possession เกมล่ะแผนสองห้าแปดก็ไปที่สโมสรไปทีมสติง ไปที่ไปทีมครับ แล้วก็เลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาตามหาลีกอาร์เจนตินา เลื่อนหาครับสโมสรที่ป่าละแผนสองห้าแปดกดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่หนึ่งสามสอง การลุกหนึ่งตัวหน้าคู่นะครับตัวนี้เอาไว้ละแผนสองห้าแปดครับพี่น้องไปดูหลังห้าหน้าคู่กันบ้างครับอีกตัวหนึ่งเอาไว้แล้วก็ quick counter ละแผนหนึ่งแปดห้าก็ไปที่สโมสรไปทีมสติง ไปที่ไปทีมครับ ทีนี้ตามหาครับทวีปยุโรปแล้วก็เลือกที่ ตรงนี้เลยลีกเออฝรั่งเศสครับแล้วก็ตามหาสโมสรนี้เลยและแผนหนึ่งแปดห้ากดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation ห้า สอง หนึ่ง สอง ครับหาการลุกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เอาวาแล้วก็ quick counter และแผนหนึ่งแปดห้า สโมสรเลสตาร์ เอฟ ซี ครับไปดูหลังสามหน้าคู่การลุกหนึ่งกันบ้างเอาไว้แล้วก็ quick counter นะครับและแผนหนึ่งสิบเจ็ดสิบไปที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ ตามหาครับทวีปยุโรปตามหาเนชั่นแนลต่อ ก็ ทีมชาติเดนมาร์กเลยนะครับแผนหนึ่งสิบเจ็ดสิบกดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สามสองสามสอง การลุกหนึ่งตัวนะครับการรับสองตามที่เราขอมาครับ แท็กติกหลักก็เอาไว้แล้วก็ quick counter ลาแผนหนึ่งสิบเจ็ดสิบทีมชาติเดนมาร์กครับพี่น้อง ไปดู สี่ สอง หนึ่ง สาม อีกตัวหนึ่งการลุกหนึ่งนะครับเป็น น่าจะ สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่หลายคนชอบใช้เลยเอาไว้แล้วก็ quick counter นะครับลาแผนหนึ่งสิบเจ็ดยี่สิบสองไปที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ แล้วก็ตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ในชแนลเลื่อนหาครับพี่น้องทีมชาติที่ยี่สิบสองก็คือยูเครนครับและแผนหนึ่งสิบเจ็ดยี่สิบสองกดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่ สอง หนึ่ง สาม การลุกหนึ่งตัวนะครับตามที่เราขอมาตัวนี้เอาไว้แล้วก็ quick counter และแผนหนึ่งสิบเจ็ดยี่สิบสองทีมชาติยูเครนครับโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับสิบแผน เอฟ เอฟ หนึ่งตัวแบบไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับ formation แบบไหนเพิ่มเติมก่อนอัปเดตนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างขอเข้ามาได้นะครับใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบาทด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ